สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องล็อกกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ ตอนนี้เนาะค่ะมื้อนี้ก็เหมือนเดิมค่ะล็อกกิ๊กสิเอาแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของสองเซียนเนาะค่ะสองเซียนก็คือช.ชัยชาญ แล้วก็ล็อกเทียนทะเลเนาะค่ะมาวางให้ FC แฟนคลับบ่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่ ที่กำลังติดตามอยู่ได้มารับชมรับฟังแล้วก็เอาไว้เป็นแนวทางพิจารณาเนาะ ก่อนที่จะไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง ก่อนอื่นเราก็ต้องกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากทั้งสองเซียนเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาของช.ชัยชาญแล้วก็ล็อกเทียนทะเลที่ให้แนวทางมาวางทางช่องเสมอ ตลอดมาเนาะค่ะแล้วก็กราบขอบคุณ FC แฟนคลับเนาะที่ยังติดตาม ยังให้กำลังใจบ่ว่าจะเป็นคนเก่าที่ตั้งแต่เปิดช่องมานะคะเป็นกำลังใจให้ตลอด ถึงแม้ว่าเพิ่นจะบ่ได้คอมเมนต์เนาะแต่ว่าเพิ่นก็โดนๆมาเทื่อเนาะค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆ ที่เข้ามาทักทายกัน เข้ามาทักทายกันได้เด้อสวัสดีกันได้ แล้วก็ให้กำลังใจกันทุกๆคลิป <laughs> บ่ว่าเลขสิหลุดไปสำหรับเลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะอาจจะหลุดไปก็ยังให้กำลังใจขอบพระคุณกับกำลังใจดีๆ หลายๆเนาะค่ะขาดบ่ได้ก็คือ FC นี่แหละค่ะที่เป็นกำลังใจแล้วก็ให้ข้อคิดแล้วก็ให้กำลังใจดีๆ พลังบวกเนาะถึงแม้ว่าเราจะบ่เคยเห็นหน้าเห็นค่าตากันก็ยังใจดีเนาะค่ะใจดีที่เข้ามารับชมรับฟังทางช่องล็อกกิ๊กแนวทางตัวใดมักตัวใดก็เบิ่งเอาเนาะมักเซียนใดจัดเซียนนั้นเนาะค่ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของทั้งสองเซียนนี้ก่อนที่สิไปเบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะล็อกกิ๊กก็อยากย้ำเตือนว่าตัวเลขทุกตัวเนาะค่ะเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังคือเก่าเช่นเคยเนาะค่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดของทั้งสองเซียนกันเลยค่ะนี่ก็จะเป็นแนวทางลาวพัฒนาของช.ชัยชาญเนาะสำหรับลาวพัฒนาเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาของเพิ่นเข้าไปที่เด่นที่0ตัววิ่งตัวรูดเนาะค่ะแล้วก็มาเข้าเลขเบิ้ลเบิ้ล00คันเลขเบิ้ลมานี่แน่นอนบ่พลาดเนาะสำหรับช่วงนี้ลาวพัฒนาก็ออกบ่อยออกดีซะเหลือเกินเลขเบิ้ลเนาะโดยเฉพาะงวดที่ผ่านมางวดบางอย่างนี่เบิ้ลทั้ง3ตัว6ตัวเลยเนาะ6 22 00แล้วก็55สำหรับแนวทางต่องวดของช.ชัยชาญมาแล้ว มาแล้วมาแล้วเฮามาเบิ่งแนวทางใหม่กันเลยดีกว่างวดที่แล้วของเพิ่นก็ของเพิ่นเดินดีแล้วค่ะ ของช.ชัยชาญ งวดวันที่ 1 วันที่ 3 วันที่ 3 เข้าไปที่วิ่งรูด สายวิ่งสายรูดเพิ่นจะบ่ ส่วนมากสิพลาดหน่อยเนาะ หลุดไปหนึ่งงวดสำหรับวันที่ 5 แล้วก็มาเข้าตัววิ่งตัวรูดตัวเด่นเนาะ แล้วก็เข้าเลขเบิ้ลสำหรับงวดนี้ของเพิ่น เลขเบิ้ลของ ช.ชัยชาญสำหรับลาวพัฒนาต่องวดวันที่ 10 เอาไปต่อกันต่องวดกับแนวทางใหม่ ของ ช.ชัยชาญเนาะค่ะ เพิ่นให้วิ่งรูด 3 กับ 1 สองตัวหกหาง ให้มา 38 37 39 17 18 แล้วก็ 19 ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะสามหางสำหรับสองตัวมี 38 17 19 เลขเบิ้ล 33 กับ 11 สามตัวสี่หางมี 314 317 318 319 แล้วก็ 331 ค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะสองหางสำหรับสามตัวมี 317 แล้วก็ 319 ค่ะ แคปหน้าจอสำหรับ ช.ชัยชาญ ลาวพัฒนาต่องวดวันที่ 10 ก็คือวันจันทร์เนาะ มื้อนี้วันเสาร์ เสาร์หมดมื้อ เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางไว้ก่อนล่วงหน้าเนาะคะ <laughs> วันจันทร์อย่าลืมกันแล้วกันเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางของทุกๆเซียน มื้อนี้ลงให้ครบจบที่คลิปนี้คลิปสุดท้ายยาวๆ ไปต่อของล็อคเทียนทะเล ล็อคเทียนทะเล หลุดไปนะคะ สำหรับแนวทางของล็อคเทียนทะเล งวดที่แล้วเข้าไปแต่ตัววิ่งตัวรูด วันที่ 3 หลุดไปค่ะ สำหรับแนวทางที่เพิ่นให้มา เอาตัววิ่งรูดเนาะ สองตัวมาตัว ตัวเลขแนวทางใหม่ แนวทางใหม่ ไปต่อกับแนวทางใหม่สำหรับล็อคเทียนทะเล จับตามองก็แล้วกันเนาะค่ะ เผื่องวดนี้หมานเฮงปังไปกับเพิ่นเนาะ แคปหน้าจอสำหรับตัวเลขแนวทางใหม่เพิ่น ลาวพัฒนาวิ่งรูดเพิ่นให้มามี 8 กับ 3 สองตัวหกหางมี 81 82 83 31 32 30 ตัวเน้นตัวเจาะสามหางสำหรับสองตัวมี 81 83 31 เลขเบิ้ลมี 88 กับ 33 สามตัวสี่หางมี 831 832 830 แล้วก็ 883 ตัวเน้นตัวเจาะสองหางค่ะ สำหรับสามตัวมี 831 833 ค่ะ สองหางเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะสำหรับสามตัวของล็อคเทียนทะเล ไปกะอย่าลืมแคปหน้าจอสำหรับใครที่ชอบกับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของทั้งสองเซียนเนาะค่ะ ตัวเล็กตัวน้อยเกินไปบ่ตัวหนังสืออ๋อแต่ว่าตัวเลขบ่ตัวน้อยเนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของทั้งสองเซียนเนาะค่ะมักเซียนใดจัดเซียนนั้นเหมือนเดิมคือเก่า ชอบเซียนไหนจัดเซียนนั้น เล็งกับผู้ใดอยู่เอาไปเทียบกันก็ได้เนาะค่ะเอาไปเทียบตัวเด่นตัววิ่งตัวรูด เดี๋ยววันบ่วันน่าจะวันจันทร์เดี๋ยวเรากิ๊กสิลงโค้งสุดท้ายให้อีกเนาะค่ะตัวเด่นชนกันที่มีตัวใดแน่เนาะสำหรับแนวทาง ของตัวเด่นชนเซียนเนาะชนเซียน เอาไว้ให้ FC ได้เบิ่งได้พิจารณากัน หรือ FC ก็สามารถ เอาไปเป็นแนวคิดต่อได้เนาะค่ะ เก่งกว่าคนให้แนวทางอยู่แล้ว แล้วก็เก่งกว่าคนเว้าแนวทางให้ฟังอีกเนาะ บางทีอ่าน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 บางทีก็บ่ได้สังเกตหยังค่ะ อ่านกับตัวเลขแนวทางที่เพิ่นให้มาเราก็อ่านไปตามนั่นเลยเนาะ บางทีก็บ่ได้มาเล็งให้ FC ก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ถ้ามีเวลาเรากิ๊กก็จะเฮ็ดให้เนาะ ตัวเด่นตัวชน ว่ามีตัวใดแน่ชนกันหลาย ตัวเด่นตัวใดเข้ากันชนกันเนาะสำหรับคืนนี้เนาะค่ะลาวพัฒนาลงให้หมด <laughs> ลงให้หมดครบทุกคลิปแล้วเนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาต่องวดมื้อนี้วันหยุดเนาะค่ะก็เลยลงยาวจัดยาว อาจจะย้อนหลังมาเบิ่งกันอีกทีก็ได้เนาะค่ะคันบ่ลืม หรือว่าแคปหน้าจอไว้สำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของทั้งสองเซียนนี้ฝากไว้อีกหนึ่งแนวทางไว้ในอ้อมอกอ้อมใจสำหรับ FC แฟนคลับบ่ว่าจะเป็นคนเก่าแล้วก็คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาอาจจะตัดสินใจยังไม่ได้เนาะเอาไว้เป็นแค่แนวทางพิจารณากันไว้สำหรับคลิปนี้เรากิกกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางทั้งสองเซียนนะคะ แล้วก็ FC แฟนคลับหลายๆเนาะที่เข้ามาเบิ่งคลิปชมคลิปแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจทุกๆเซียนกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ